I've been dancing in my room, swinging my feet, trying to give you love and a kiss on the cheek. Cotton candy skies like I'm stuck in a dream.
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่อง Bang Travel นะครับ วันนี้เราจะเดินทางกันไปตั้งแคมป์บนเขื่อนป่าบอนนะครับ
ตอนนี้ครับเรากำลังซื้อของครับเตรียมอุปกรณ์อยู่ครับดูครับนี่ครับเราไปกันประมาณ10 กว่าคนครับ ตั้งแคมปิ้งครับหนีโควิดครับโดยมีแกนนำคนนี้เลยนะครับนี่ครับขนของไปนะครับแล้วไปเจอกันครับกับการเดินทางในครั้งนี้ครับผมโอเค
อยู่กับเล อยู่กับป่า อยู่กับธรรมชาตินานาแล้วบายใจ อยู่ในเมือง มันวุ่นวาย จะไปทาง
ตอนนี้ทีมงาน Bang Travel ได้ มาถึงที่เขื่อนป่าบอนแล้วนะครับ
โอเคครับ เรากำลังจะเอาของลงใช่ไหมครับ
ครับ
เพื่อที่จะตั้งแคมป์กันคืนนี้เรานอนที่นี่หนึ่งคืนครับทุกคนนี่ครับกับบรรดาพวกเรา
ด้วยทีมงาน Bang Travel ครับ
ทุกคนครับ
โอ้ยทุกคนครับ
ต้องบอกว่าการลงทุนมาในครั้งนี้เพียง200 บาทแต่ว่าวิวรัก
ล้านครับ ล้านครับ
เพื่อความสุขของพี่น้องเราจะ
บังทาเวล
โอเคครับบางทีครับ
ครับโอเคครับโอเคครับ
อามินมีอะไรจะพูดคุยครับก่อนที่เราจะตั้งแคมป์ครับ
ซึ้งสุดๆครับได้มาเที่ยวครับ
โอเคครับหนีโควิดครับมาตั้งแคมป์
โควิดก็ผ่าครับ
โอเคเดี๋ยวเจอกันครับ
ถ้าคุณไม่มาคุณไม่รู้ครับว่าที่นี่เป็นอย่างไรครับ
ครับผม ครับผม
ครับผมต้องลองครับต้องลองแค่200
ครับ
บาทเติมน้ำมัน 20
โอเคครับ โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปเอาของลงแล้วก็ตั้งแคมป์กันก่อนนะครับผม
อยู่กับธรรมชาตินานาแล้วบายใจ
โอเคครับทุกคนนี่ผมก็ไม่ได้พาเต็นท์ครับผมพาแต่เปลมานะครับแต่เปลผมเนี่ยไม่ต้องผูกกับต้นไม้ครับเพราะมีอุปกรณ์มาแล้วครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะโชว์วิธีการทำนะครับแต่ผมลืมแล้วครับทำยังไงไม่รู้ครับ นี่ทำยังไงวะเอ้ยอยู่เหมือนโครงรถเลย น่าอยู่บัว นี่ครับมันจะเหมือนเรือหน่อยครับ เนี่ยคืนนี้เราจะนอนตรงนี้ครับนอนชมวิวทั้งคืนครับ
เล็กนี่เบิดขึ้นได้เลยนี่แบบนี้
ยังไม่นี่ ฮะ เอาก็มา
เอาละครับตอนนี้ที่บ้าน Bang Travel นะครับเกิดปัญหานิดหน่อยครับ มีคนมาจองที่ไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ ต้องย้ายของขึ้นกลับไปแล้วไปที่อื่นต่อครับ
คุณเก็บของทำไมครับ
ได้ไหม
คุณเก็บของทำไมครับ
สวัสดีครับเกิดเหตุไม่คาดฝันครับตอนนี้ครับเรามาตั้งแคมป์ชนกันครับกับสองกลุ่มครับพวกพี่ๆครับนี่ตอนนี้แล้วทีนี้ เราว่าต้องเก็บของครับแล้วก็ขึ้นไปด้านบนอีกครับเพราะเดี๋ยวคนมันเยอะเกินเดี๋ยวมันจะแน่นครับตอนนี้ครับเราว่าจะเก็บของแล้วขึ้นไปดูด้านบนครับ เดี๋ยวจะหาที่ได้ดีแบบนี้อีกนะครับนี่ครับพี่อะไรคนนี้ดูครับเดี๋ยวเราเก็บของขึ้นรถก่อนครับ
เอาแล้วครับตอนนี้ Bang Travel ก็ได้ถึงที่หมายอย่างลุล่วนและปลอดภัยแล้วครับ แล้วก็ Bang Travel ก็ได้เอาของลงมาแล้วครับ
เพื่อที่จะ
เพื่อตั้งแคมป์ที่เรารอคอยอยู่ครับ
คืนนี้เราจะนอน
อยู่กับธรรมชาตินานๆแล้วบายใจ อยู่ในเมือง มันวุ่นวาย จะไปทางไหนก็มีแต่ตึกสูงสูง หาปูปลา ทำไรทำสวน
นี่เรากำลังตั้ง แคมป์กันอยู่ครับตอนนี้ครับตั้งเต็นท์ครับแล้วก็เตรียมสถานที่นะครับเดี๋ยวมันจะค่ำครับนี่ยังเตรียมยังไม่ก่อฟืนเลยครับตอนนี้ครับนี่กำลังจัดสถานที่นะครับ เดี๋ยวรอชมตอนเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาตีหก เกือบจะครึ่งเลยครับตอนนี้เรากำลังก่อไฟครับเพื่อจะทำอาหารกันคืนนี้ครับเราจะย่างอะไรครับนี่ตอนนี้ครับบรรยากาศครับดูครับนี่คือเต็นท์นะครับที่พวกเรากางกันเสร็จแล้วครับนี่ครับบรรยากาศนี่คือการก่อไฟครับมาดูครับ นี่นะครับ โต๊ะอาร์มมืออาชีพครับ บายป่ามุครับคนนี้ครับเสียสละทุกอย่างเลยครับบอกแล้วถ้าไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิดครับแล้วคนนี้ครับอามิดใหญ่ครับปายัสเนี่ยคนนี้ครับสุดยอดเลยครับมาดูครับ นี่ครับ นี่บรรยากาศครับบรรยากาศครับ
ทำไกล
ดูครับบรรยากาศ